สวัสดีค่ะหมออุ๋มแพทย์เฉพาะทางผิวหนังค่ะ วันนี้เราก็จะมาคุยถึงเรื่องการฉีดโบทูลินัมท็อกซินนะคะ หรือว่าโบท็อกซ์นั่นเอง แต่ก่อนจะเข้าเรื่องอย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็สั่นกระดิ่งเตือนนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้อุ๋มแล้วก็จะได้ไม่พลาดสาระดีๆ เกี่ยวกับความสวยความงามแล้วก็ผิวพรรณที่หมอผิวหนังรู้แต่คุณอาจไม่รู้ค่ะ สำหรับการดื้อโบทูลินัมท็อกซินนะคะ ก็จะถูกแบ่งเป็น สอง ประเภทด้วยกัน ซึ่งก็ตามส่วนประกอบที่อยู่ในขวดโบทูลินัมท็อกซินนั่นแหละ อันแรกนะคะที่เจอได้บ่อยมากกว่าเนี่ยก็คือเป็นการดื้อส่วนประกอบอื่นที่เจือปนลงมา ถ้าใครดื้อแบบนี้ก็ยังโชคดีที่ว่าอาจจะกลับไปใช้โบเยอรมันหรือซีโอมีนได้นะคะ เพราะเขาเนี่ยเป็น pure toxin ไม่มีส่วนประกอบนี้สำหรับส่วนที่สองนะคะที่ดื้อกันก็คือดื้อ core toxin หรือตัวที่ออกฤทธิ์นั่นเองนะคะ ถ้าใครดื้อแบบนี้แล้วเนี่ยก็ไม่สามารถใช้โบทูลินุมได้แม้แต่ยี่ห้อเดียวแล้วล่ะค่ะ ก็เริ่มกังวลกันแล้วใช่ไหมคะว่าเราจะเกิดปัญหาดื้อโบกันหรือเปล่า วันนี้ผมก็มี ห้า เทคนิคค่ะ ที่จะช่วยป้องกันไม่ให้เกิดปัญหาดื้อโบในอนาคตกันค่ะ ข้อแรกนะคะ อย่าเริ่มฉีดโบทูลินัมท็อกซินในช่วงอายุน้อยเกินไป ถึงแม้โบทูลินัมท็อกซินเนี่ยจะสามารถฉีดได้ทุกช่วงอายุนะคะ แต่เพื่อ cosmetic หรือว่าความสวยความงาม ถ้าชะลอก่อนได้ชะลอค่ะ ข้อสองไม่ต้องเป๊ะมากก็ได้นะคะ เราฉีดโบทูลินัมท็อกซินไม่บ่อยเกินไป ค่าเฉลี่ยควรจะฉีดทุกๆ สามถึงสี่ เดือนเท่านั้นนะคะ จะฉีดทุกเดือนหรือ สอง เดือนเนี่ยไม่แนะนำจริงๆ เพราะว่าทุกครั้งที่เราฉีดก็จะเป็นการกระตุ้นภูมิเพิ่มขึ้น แล้วก็จะมีความเสี่ยงในการดื้อโบทูลินัมท็อกซินเพิ่มขึ้นด้วยค่ะ ข้อสามนะคะ ถ้าป่วยอยู่ไม่แนะนำให้ฉีดค่ะ เพราะช่วงที่เรามีอาการป่วยภูมิคุ้มกันเราจะถูกสร้างขึ้นอย่างมากมายนะคะ เมื่อเจอสิ่งแปลกปลอมต่างๆ ดังนั้นเนี่ยการฉีดโบทูลินัมท็อกซินก็เป็นสิ่งแปลกปลอมเช่นเดียวกันนะคะ ร่างกายเราก็จะเกิดภูมิได้ง่ายแล้วก็ปริมาณมากด้วยค่ะ ข้อสี่ ช่วงนี้เนี่ยฉีดวัคซีนโควิดกันเยอะนะคะ ดังนั้นเราจะต้องรู้ว่าควรจะหลีกเลี่ยงการฉีดโบทูลินัมท็อกซิน ก่อนและหลังฉีดวัคซีนนาน หนึ่งถึงสอง สัปดาห์ค่ะ ถ้าเอาชัวร์สบายใจก็แนะนำว่าหลีกเลี่ยงไปเลย สอง สัปดาห์ดีกว่านะคะ สุดท้ายข้อห้านะคะ ก็แนะนำให้เลือกใช้โบเยอรมันหรือว่าซีโอมินตั้งแต่แรกนะคะ เพื่อช่วยลดปัญหาการเกิดการดื้อโบในอนาคตได้ เพราะโบทูลินัมท็อกซินตัวนี้เนี่ยเป็น pure toxin ไม่มีโปรตีนอื่นๆเจือปนอยู่ค่ะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกๆคนนะคะ ถ้าใครมีคำถามหรือว่าปัญหาที่เกี่ยวกับการฉีดโบทูลินัมท็อกซิน สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยนะคะ อุ๋มจะมาตอบทุกๆคำถามเลยค่ะ อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้อุ๋มนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามใน ทุกๆช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น Facebook หมออุ๋มแพทย์เฉพาะทางผิวหนัง Instagram ดรอุ๋ม YouTube ดรอุ๋ม Channel นะคะ แล้วพบกันค่ะ บ๊ายบาย